สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ค่ำนี้อยู่กับผมตูนวรัตน์และคุณอูนิติพันธ์นะครับซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นี้ประเทศไทยประกาศทวงบัลลังก์เจ้าเหรียญทองอีกครั้งในรอบ สิบ ปี และเน้นย้ำกีฬาสากลต้องเบอร์หนึ่งเท่านั้น ติดตามได้จากรายงานครับ
ในอดีตซีเกมส์ สามสิบสอง ครั้งที่ผ่านมา อินโดนีเซียครองเจ้ามหกรรมกีฬาอาเซียนมากที่สุด สิบ ครั้ง ขณะที่ทัพนักกีฬาไทยครั้งที่สองได้ไปทั้งหมด เจ็ด ครั้ง แต่ว่าหนล่าสุดต้องย้อนไปเมื่อ สิบ ปีก่อนที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพในปี สองพันสิบห้า มาในครั้งนี้ประเทศไทยในฐานะเจ้าบ้านประกาศเป้าหมายชัดเจนต้องกลับมาครองบัลลังก์เจ้าเหรียญทองอีกครั้งให้ได้ ขณะเดียวกันกีฬาสากลที่มีบรรจุในโอลิมปิกและเอเชียนเกมส์ไทยต้องเป็นที่หนึ่งในอีเวนต์สำคัญอีกด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องของสมรรถภาพร่างกายความพร้อมของร่างกายเนี่ยทำไมเราถึงกล้าพูดแบบนั้นเพราะเราเห็นการประเมินที่มันดีขึ้นเราเห็นพัฒนาการของนักกีฬาจากวันแรกสามเดือนแรกเนี่ยผมเรียนเลยนะครับว่าสมรรถภาพร่างกายวันแรกกับสามเดือนที่เก็บตัวเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะแต่เรามาประเมินผลในโค้งสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่านักกีฬาเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียกว่า ดีเยี่ยมกับดีนะครับอันนี้เป็นเป็นสองเอ่อเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่เรามั่นใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้ทุ่มเทในเรื่องของการเคร่งครัดเรื่องของการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาการทดสอบสมรรถภาพรวมถึงเรามีการเปิดศูนย์โภชนาการนะครับที่ให้บริการอาหารอย่างถูกสุขลักษณะด้วยนะสิ่งที่เราร่วมมือกับสมาคมในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาหน้าที่ของการกีฬานะครับที่จะให้การสนับสนุนในเรื่องนี้เนี่ยเราทำเต็มที่และเราก็มั่นใจนะครับจากการประเมินทั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันที่เราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะหน้าที่เรื่องการเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องทางเทคนิคสมาคมรับผิดชอบเลยการจัดการแข่งขันให้มีความมาตรฐานหน้าที่การกีฬาคือเตรียมความพร้อมพื้นฐานเรื่องของการเพาะความความฟิตนะครับสมรรถภาพร่างกายนะซึ่งเราทำงานควบคู่กันไปนะเป็นการแบ่งแยกหน้าที่ที่ทำงานกลมกลืนกันมากที่สุดครั้งหนึ่งนะก็เลยทำให้ ผมพูดย้ำหลายครั้งนะครับว่าเราต้องเป็นเจ้าเหรียญทองนะถ้าไม่ได้นี่ผมก็คงไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะฮะคงจะลำบากแล้วนะครับในการประเมินนะฮะแต่ก็มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่สิ่งที่เราประเมินก็คือสิ่งที่เราเห็นนะครับจากเอกสารหลักฐานและข้อเท็จจริงครับ
ส่วนการประเมินของทุกสมาคมกีฬาผ่านทางงานแถลงข่าว Meet the Press จัดโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย เจาะลึกเฉพาะกีฬาสากล เริ่มจากขี่ม้าห้าเหรียญทอง จากประเภทศิลปะบังคับม้า กระโดดข้ามเครื่องกีดขวางและอีเวนติ้ง จักรยานลุ้นหกเหรียญทองจากถนนและเสือภูเขา กรีฑาไทยแชมป์เก่าตั้งไว้สูงถึง สิบเจ็ด เหรียญทอง มากกว่าครั้งที่แล้ว หนึ่ง เหรียญทอง โดยเฉพาะระยะสั้นได้มีการจ้างโค้ช import มาจากสหรัฐอเมริกา ฮอกกี้ในร่มหวังกวาดทั้งสองเหรียญทองชายและหญิง ทางด้านเทนนิสจัดเต็มยอดฝีมือของไทยนำโดยกสิดิษฐ์สำเร็จหวังไว้ สี่ เหรียญทอง ยิมนาสติก สิบห้า อีเวนต์ตั้งเป้า สี่ถึงห้า เหรียญทอง ความหวังอยู่ที่ทิคำพรสุรินทร์ทะศศิวิมลเมืองพวน และทีมยิมนาสติกลีลา เทเบิลเทนนิสในฐานะแชมป์เก่าและสร้างผลงานระดับโลกอย่างต่อเนื่อง มั่นใจ สองถึงสาม เหรียญทอง โดยเฉพาะทีมหญิงแชมป์สองสมัยซ้อน แบดมินตันแข่งไม่ตรงกับโปรแกรมใหญ่ของโลก ไทยส่งทีมชุดใหญ่เต็มอัตราศึก นำโดยกุลวุฒิวิทิตสาร เดชพลพัววรานุเคราะห์ สุพิศราเพียวสามพราน พรปวีช่อชูวงศ์และรัชนกอินทนนท์ตั้งเป้า สอง เหรียญทอง ยกน้ำหนักไทยส่งนักกีฬาครบทั้ง สิบสี่ รุ่น หวัง สี่ เหรียญทองจากแชมป์โลก วิรพล วิชุมา ธีรพงศ์ศิลาชัย ธัญธรสุขเจริญ และสุรจนาคำเบ้า ปีนหน้าผาทีมไทยหวัง สอง เหรียญทองจากประเภทโบลเดอริ่งและลีด ส่วนสปีดชายเป็นรองนักกีฬาระดับโลกจากอินโดนีเซีย กีฬาทางน้ำตั้งเป้า สี่ เหรียญทองจากว่ายน้ำ สาม เหรียญ แกนหลักนำโดยเจนจิราศรีสะอาด ต้นน้ำกันตีมูล กมลชนกขวัญเมือง และโปโลน้ำทีมหญิงหวังอีกหนึ่งเหรียญทอง ขณะที่เทควันโดพร้อมเต็มที่ทั้งทีมต่อสู้และภูมิเซ่ ฝึกซ้อมแข่งขันต่างประเทศมาตั้งแต่ต้นปี คาดหวังคว้า เจ็ด เหรียญทอง แบ่งเป็นภูมิเซ่ สอง และประเภทต่อสู้ ห้า เหรียญทอง แฮนด์บอลมั่นใจเบียดเวียดนามกวาด สอง ทองจากทีมชายและทีมหญิง บาสเกตบอลหวังไว้ สอง เหรียญทองจากทีม ห้า คนและทีม สาม คน วอลเลย์บอลประกาศป้องกันแชมป์ประเภททีมหญิงในร่มและชายหาดหญิง ส่วนทีมชายหวังเข้าถึงรอบชิง ส่วนมวยสากลลงนวมประลองกับยอดฝีมือต่อเนื่อง นักมวยทั้ง สิบเจ็ด รุ่นมีความพร้อมเป็นอย่างมาก เชื่อว่าซีเกมส์ครั้งนี้จะได้ไม่ต่ำกว่าครั้งที่แล้ว เก้า เหรียญทอง เซปักตะกร้อมั่นใจนักกีฬาไทยจะสามารถกวาดได้ครบทั้ง สิบเอ็ด เหรียญ เรือใบหวัง สี่ถึงห้า เหรียญทองจากทั้งหมด แปด เหรียญทอง วินเซิร์ฟ สี่ เหรียญทอง ส่วนยิงปืนทดสอบผลงานล่าสุดน่าจะคว้าได้อย่างน้อย ห้า เหรียญทอง กอล์ฟชิงชัย สี่ เหรียญทองจากบุคคลและทีมชายหญิงตั้งเป้าอย่างน้อย สอง เหรียญทอง ฟุตบอลกีฬาแห่งศักดิ์ศรีไม่มีทางเลือกต้องกวาด สี่ เหรียญทองเท่านั้น ทั้งฟุตบอลและฟุตซอลชายหญิง รักบี้ฟุตบอล เจ็ด คนเหมา สอง เหรียญทอง โดยทีมหญิงการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรือพายประกาศลุ้นถึง สิบแปด เหรียญทอง สรุปจากการชิงชัย ห้าสิบ ชนิดกีฬารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญทอง สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยประเมินความหวังไว้ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญทอง ย้อนไปดูสถิติเก่า ห้า ครั้งที่ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ไม่เคยพลาดตำแหน่งเจ้าเหรียญทอง และด้วยศักยภาพของนักกีฬาไทย การคว้าแชมป์อีกครั้งในบ้านคงไม่ไกลเกินเอื้อม แต่สิ่งท้าทายมากที่สุดคือชัยชนะในกีฬาสากล ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าทัพนักกีฬาไทยพัฒนาขึ้นมากน้อยแค่ไหนในระดับเอเชียและโอลิมปิกเกมส์ ทีมข่าวกีฬารายงานครับ